เอาเป็นสั่นพ่อใหญ่
เบ็ดคือเปียกๆอยู่ อู้ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ ยังอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่อยู่ต้น โอ้
นี่
บาดพ่อใหญ่โอ้ โอ้ใหม่เลยพ่อใหญ่บัด พุ่นอ่ะ
หางก็เจ้า โคตรน้ำ น้ำปลาแดกจากหลังเพิ่นเด้อ
ขัวหนูขัวหนูขัวหนูจ้ะ
นี่อีกตัวครับ
ตำบักถั่ว อันนี้ปิ้งปลาปิ้งปลาไป
นี่แหละปลาโด คอยบ่ย่านแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนจ้า ยามเบ็ดยามมื้อเช้าจ้าพูนพ่อใหญ่ปอม ย่างไปก่อนหอดพุ่นแล้ว เป็นไดพ่อใหญ่มื้อนี้ ท่านใดโตอยู่ โอ้เสือยางมาหอดกะจะว่าเศร้า
โอ้มาลงหกหลังหรอ
หกหลังแล้ว
หลังนี้นะ
เป็นไดพ่อใหญ่
ยังมาน้อยนี่เนาะ มันก็เปียกๆอยู่
ฮะ
โอ้ยังอยู่ตัวนี้
เอา
ยังอยู่ยังอยู่
คือมิดอิมซิมสั่น
มันกินโดนแล้ว
โอ้
นั่น
อืมโอ้เรื่องอุ้ยอยู่ ตัวงามเลยพี่น้อง
หัวแจมปากเลยวะ
เอา
รุ่นนี้คือหลายแต่ว่าปลา
แหกมันแหกมัน ปุ่นมันบอดอยู่ปุ่นพ่อใหญ่
ว้ายบอดอยู่สมองแล้ว นั่น
อืมสวัสดีพี่น้องนะพ่อใหญ่
อ่ะสวัสดีครับสวัสดียามเช้าสวยๆมัก
มาแต่ดึกเลยก็หนาวเนาะพ่อใหญ่
บ่เห็นหุงนี่มาแต่เด็กไรนี่สวยเพียงเขาเจ้าเข้าบ้านหมดเจ้าของหัวก็มาดินี่
<laughs> เพิ่นลังเข้าบ้านเดี๋ยวของว่าก็มาฮอด
สร้าง สร้างละไปหากินไปกินมันดอก ได้ก็ถือว่าได้ไป
พุ่นน่ะปลา
ไม่ ปลาไหลดินี่
ฮะ
กดเบ็ดกองจ้องอยู่นี่
ใส่
เนี่ย
โอ้
ยังบู้เหลียว เฮ้ย
มือบ่มีหยัง
เอาเบ็ดไปกินจ้อย
เบ็ดเบิดอีกแล้ว
นั่น
ไปยังบ่มาใส่ปลาไหลทางนี้ล่ะ
โอ้ย
ยามมาใส่ผันบ่มีเนาะ เบ็ดโหลดไปเลย แม่นบ่
ยังอยู่ตัวนี้
โอ้นี่ก็ยังเป็นฟองอยู่ฟอกยังยังอยู่
ทิ้งยุ่งหัน
อืม โอ้ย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 
นั่นนั่น
อย่าดึงขึ้นเลยได้อพ่อใหญ่
โอ้เลี้ยนหลังมาเลี้ยงหัน โอ้ ไอ้ลูกเกียบ
อืม
เกียบลูกเกียบ
เสียงหยัง
มันมากินเลิกเถอะ เออ
กอกยาตัดเลย โอ้เจว่าเลือดออก
โอ้ย ไฟก็ได้ ขาดสุหลังรถเบ็ดก็ได้ อ๋อ ว่ามันสิ ยังเสียง ปลากินเบ็ดตัว
ฮะ
กินเบ็ดอีกแล้ว
ใส่
โอ้ยมึงหมากัดนะหมากัดเบ็ดดิเลยนี่
กัดน่ะ กัดจั่งใด
กัดกันเบ็ดแล้วคันเฉียวไหมอันเน่าไหม
เอา
นี่
ใส่นะ
อืม
โอ้โอ้ยังเป็นฟอดอยู่นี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 ่ ก็มีเตียนเป็นเส้นนั่นนั่นนั่น
เม็ดจังได้
โอ้ตัวใหญ่อยู่ต้นพ่อใหญ่
นี่ดี ว่ามันกันนั่นละ
<laughs> ตัวใหญ่ปลาคอใหญ่ เลิกอีกแล้ว
เลิกได้เงี้ยนี่ โอ้ เป็นสิบแล้วเด้อนี่ตัดตัดเบ็ดนี่ เอาฟังดนตรีไปน้ำ
แต่ยังคือปงเลงปงเลงเบิดไป
โอ้
อืมอืมพ่อใหญ่ปอม
ตัวเล็ก
ว่าบ่ยัง เพิ่นบ่ติงเนาะ
เอ้ ม้วนใส่กักเส้นเนี่ยด้วย โอ้ เจ้าปลาตาแข็งเด้อวันนี้นะ
นี่ละ ดีละ ม่วนคักม่วนแน่ตัวละตัวน้อยๆก็ได้
โอ้หลังนั้นหลุดเนาะ
ป๊าดพ่อใหญ่ปอม
กำลังสิหลุดอยู่เลยนี่
โมปะโดดิ
เออ
พุ่นน่ะ
แต่จากจากอยู่นั่นล่ะอ๋อ มาอีกแล้ว
นี่แม่มันเข้ามางานเฮาเนี่ยพุ่นน่ะ
บ่อนน้ำตาลอยู่วันนี่
โอ้ หึ เอาเป็นสั่นพ่อใหญ่
เบ็ดก็เปียกๆอยู่ โอ้ยังอยู่ยัง
โอ้ ยังอยู่ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่อยู่ต้น โอ้
นี่
ปาดพ่อใหญ่
มันสิหลุดตัวนี่
นั่นน่ะ
พูดอ่ะ
โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้พุ่นน่ะ โอ้ยหมูมันหลุดก็สิซ้ำนี่แหละค่ะเนาะ
แน่
<laughs> ตัวพ่อใหญ่สุกว่าตัวหลุดตัวใหญ่ๆเด้พ่อใหญ่สุกว่า
จูดแต่เขาเบ็ด จะดินได้จะดินได้ เอา
เออพะนะ <laughs> หมานอยู่ยามมื้อเช้าก็หมานอยู่พี่น้องได้หลายอยู่ โอ้เด็กตัวใหญ่ตัวหนึ่ง วางไว้นี่ก็ได้ต่อไป เดี๋ยวก็กลับมาเอา ยังบ่พ่อใหญ่
บ่เนี่ยแล้วนี่เนี่ย
แต่ว่ามันเป็นฟองกัน
ยังบ่น้อย โอ้นั่นดิ
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
ว่าตัว มันเป็นเบ็ดเปียกกูนี่
โอ้อ๋อปลาดุก
งูปลาดุก
โอ้ได้ปลาดุกแล้วพี่น้องบัดนี้
เออ
<laughs> บ่เคยได้ปลาดุกจักเที่ย โอ้ปลาดุกมาตัวใหญ่แท้
อันปลาคอ บ่ใหญ่ปานใดดอก
ตัวอ้วนนะ
สั่น
เกี่ยวคักเกี่ยวแน่ ไปยังยกขึ้นขนาดได้ปลาดุกยกขึ้น โอ้พี่นะ
นี่คือปลาดุก
ตัวปลาดุกพี่น้อง อุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยปลดได้ปะล่ะ
เงียงคือคมคักแต่ว่า
เออ เออเออพะนะ
เออ
ตัดอีกตีบัดนี้
กินบักเลิกปุ่น เชิญกินกินตึ้งกินกินหมด
อืมพี่น้อง
หอม
กินแตะเขาไม่อยู่แตะละมือมั้ย
อ้อมหนูขวหนูกับ
เลยกิน
ขวหนู
ตำบัก
ไหนดีต่อ
ขวหนู
ทั่วกับปิ้งปลาพี่น้อง
โอ้ยของถือกันแสบคัก พี่น้อง
ปลาสดสด
อันนี้อ่อมหนูขัวหนูจ้ะ ตำบักถั่ว อันนี้ปิ้งปลาปิ้งปลาไปใส่เบ็ดจ้ะพี่น้อง
ข้างหลัง หนึ่งสอง
อันมื้อนี้มันตายเนาะเฮาเลยได้ปิ้ง
สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด นี่เบ็ดผมมันไปวันยี่สิบลังเลย
<laughs>
ป้า
เอาก็
นี่จังแม่นี่
มามามาพี่น้องทุกคนทุกคนกินข้าวนำกันมามาเด้อแม่มุ้ยเจ้าบ่อยากกินปลาติ
นี่แซ่บ แม่ ปลาหอนๆหมากมันเด้อ
ใส่ไปน้ำกินไปน้ำแม่นบ้านอันนี้แซ่บมันสมมติจะมันตัวนี้แพ้ตากแดดนี่ทั้งแซ่บพักมัน
แซ่บ
เขาไม่ปลามันเนาะ ปลาคอไม้ได้นี่ปลาคอไม้ แซ่บ
เอาปลาโดไหมบ่
บ่
ได้คือกัน
มันคือหลายคัก
มื้อเช้าแตกสวดๆอยู่
มากบ่
อยากได้อยู่
ปลาโดไหม
รุ่นนี้ละ
เอ้ย
อืม
แหพอสุกนี่คิดว่าสิตำกันเลยล่ะ
เอารุ่นนี้ละมานี่อ่ะ ตัดหัวออกตากแดดเดี๋ยวมาทอดแซ่บตัวเลย
แซ่บแซ่บ
นี่แหละปลาโดหั่นน่ะ
หลายหลายมื้อเช้าเนาะแตกสวดป๊าดว่ะ
ว่า ไม่ว่าปลาโดบ่แซ่บมากินมึงเด้อ
ว่า
จิตใจเด้อ
ช่วงนี้น้ำห้องลงหลายที่พอสุก แหเจ้า ผ่านเลยดิผ่านหน่อยยอเลย
ข่อยว่าย่านแล้วข่อยย่านมันสิดึกลูกมันแม่มันห้ามถือแม่มันนี่เด่น แหข่อยก็มุนตัว
อยู่ในสางเจหน่อยพะยะสุก
อืม ฮะ
เต้นมันสวบกินปลาหน่อยแล้วเต้นนุ่งเด้งนุ่งเด้งอะ
บ่แม่เดี๋ยวแหข่อยซื้อไม้พันกว่าบาท มันถือลูกปลาโดมห้ามมันถึงแม่มันเห็นไงปะนี่
เออ
แหข่อยก็บ่ ล้มหัวมันติ บ่กล้าเสี่ยงหรอกสั่งมันอยู่เรียนแหข่อยวะ มันเหียแหก่อนขาดเงินพันกว่าบาทย่างเวลาก็ได้กินปลาจะหาหกโลกันยังขาดเลยเนาะ
อ๋อ เสียไปตายอยู่แต่เจ้าเหียมาเนี่ยสิส่วน
บ่จะเอาลูกอันลูกอันเฮี้ยงไข่มาใส่กัน
อ้าว
อืมเอาลูกมันใส่เลย
แต่ว่าผมว่าผมผมว่าผมนี่สู้สี่ดิ
สู้อะไรก็สู้ตัว
ผมว่าหำเราสู้หกหนักปวด
อืมทำแบบเนี้ยไปตึกมันจะเปียวเด้อ
เออก็แค่นั้นละ
ตึกสองเสียนเขาว่าได้ไปฉีดยาเรียกแล้ว
มันหนักค่ะ
โอ้ยแค่มาถึงน้ำก็แจ้งว่าออกแค่ว่าไปถึงน้ำสิสิไข้อีกหรือก็ไปโอ้ยตายเพื่ออยู่ หรือเห็นท้องขึ้นแล้วพ่อบ่บ่อยู่นั่นก็บ่ นั่นแหนี่ แหมันก็ ตึกปลาโดก็ได้ดีแต่ว่ามันมันใส่ลูกบ่ถือขนาด ต้องให้ลูกบอกว่ามันจังน้อย
กันใส่ลูกน้อยแล้วอย่ามันลงบ่ทันปลา
อืมประเภทปลาโดนี่มันบ่บ่ มันบ่มันบ่หมูบลางอยู่แล้ว
คือว่า คือว่าสู้หกนี่ บัดเขาผูกนี่มันผูกตัวที่เจ็ดดิ
เออหนักโคตรว่า แต่แต่ลูกว่ามันสิบโล
บ่ต้องบ่ต้องเอาเกล็ดเอาหนังออกเลย
แม่
เลย
มันนี่แม่เนาะ ที่ห้อยเกียร์นี่คือห้อยบ่อยๆมันใหม่สิเด้ เห็นว่าเขาเจ้าปิ้งปลานิ่นขาย เดี๋ยวไปเขาอกโลกนั่นน่ะเขาเอิ้นปลานิ่นอันโอบหิมะเอิ้น เฮ้ยบ้านมันใหม่คือ ว่า เขายังกินทั้งกระรอกออกเอา
เจ้าก็ว่ายามคืนเพิ่นหากินหลายไปใส่เบ็ดสิกินบ่พะนะ
กินได้ดอกว่า หนานี่เขาประกาศไปยามมือขึ้นสอดแกงหรอกเขา
บ่บ่ บ่มีบ่ได้ยามเด้อล่ะ
ตัวได้เขายางพานก็ยังเอา ตัวได้เลี้ยงเขาจังเอาก็ได้ดอก
ตัวข่อยเข้ามาหมู่หนึ่งออกไปเนาะ
แม่น
มันบัดนี้ยามมื้อเช้า ตัวข่อยออกไปยามเพิ่นลังเข้าบ้านเบิดละ
แบ่งกันไปกินในที่ดอกมันบ่บ่ไปวางเจ้า
เนี่ยบ่เคยว่าเด้อ
อืมเห็นก็เอาไปด้วย
โอ้ยไปโลดต้นนี้
ตัวสองตัวมันเอาไปขายหรอก เขาเอาไปกินนั่นแหละ เอาตัวนี้ก็ไงแต่ขอให้ปนในเด้อก็ว่ากันเนาะพ่อ
เพิ่นบ่กล้าย่างยามสู่หลังดอก
อืม
เพชรแปดสิบแปดหลังบ่ได้สิกล้าย่างยำกับปานนั้นบ่แม่นเจ้าของเนาะ
ยาม
เพิ่นย่างไปพ้อเพิ่นก็จั่งเอาดอก
เฮ้ยบ่ได้ว่านั่นบ่ได้ว่าเด้
แหม
แม่นบ่ได้ก็เอาให้ซ้ำ
เพิ่นขอไปกิน
ซ้ำสิอยู่ได้กินนี่
นี่นะพ่อก็เปียกมันๆป่ะ ไปเล่นตับไปเข็งนี่ก่อน
เอาเอา อย่าว่ากัน
เฮาใส่ย่านน่ะ แล้วจูงจักรยานอยู่เพิ่น มันไงเพิ่น้
เอ ย นั่งนี่
มันมันอยู่กลางทาง
อืมมันสิแม่บ้าน
มามา มานั่นมันใหญ่ดู มันใหญ่ดูหลายแล้ว
บักลังนี่ตีดิบักลังนี่
ถ้าดูหลาย
อืม
ดีเด้อเนาะดูดูจริงเนาะใส่เงินบ่เป็นเนาะ
ใจดีเพื่อน
กินหยังกินคือวัยรุ่นนะ <laughs>
อืม
แบบแล้วโอ้นาย
ไปไปไป
เมื่อบ้านไปบ้านเลย
ว่าพี่น้องเอ้ย
ไป
ไปไป เฮ้ยเฮ้ย ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
เดี๋ยวหมามันกัดกันธรรมดา
มันก็น่าสิแลนไปเลยดิ
ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้ว ลูกชายพ่อปอมอย่าบอกยากน้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไปไปไป
เห็นละ พ่อปอมมีลูกชายนักเลงเป็นที่ล่ะ <laughs> บักลังบักลัง เตี้ยนปราบหนู
เพราะมื้อคืนค่ะมื้อคืนค่ะแม่นเพิ่นไปได้เด้ตอนนั้น
อืม เตี้ยนปราบหนูเรียกบักลังอ่ะ
ลังไปบ่ได้ ไปมันก็ล่ม
ลงน้ำก็ไปบ่ได้เลยไปขี้ตม
มา เบิ่งออกดิ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเฒ่าเพิ่นเฒ่าพันแล้ว
บ่ได้ดิ แม่น
โอ้หลายปีเพิ่นสิพอสิบอยู่บ่
สุดยอดเด้อ
เจ็ด
ถ้ามันลังไปได้คือมันขึ้นคือแจวติ บ่พลาดตัวนั้น
เจ็ดแปดปี
ไปบ่ได้ดอก
เนาะหนู
เพิ่นว่า
หนูมีใครวะ
บ่ได้
หมา หมาปีหนึ่งส่ำคนสามปีคือว่าคนปีหนึ่งส่ำหมาสามปีน่ะ
มันอาจจะแม่นคือเจ้าเว้าอยู่ดิ
ไม่พ่อ กิน ตัวแย่ไว้หาไปปน
<laughs>
กินมาเบิกกับปนแต่ละ
เออ
นั่นดีแบบ
อืม
เออพี่น้องมากินปลาเด้อเนี่ยช่วงนี้ปลากำลังระบาด ปลากับหนูกำลังหลายมาเด้อไปอยากกินปลากับหนูกับเปล่ามา
ห่างว่าเป็นอะไรอีกเม็ดดิ
อืม กันมาเดือนสี่เดือนห้าอาจมันสิเบิดก็ได้
ย่างขามไปแล้ว กลับมากินได้เจียวดึกกับผมอยู่ต่ำๆป้า
เนาะ
ฮอดพู้นคนเฮ็ดนาปังเดะบัด
อืม
อืม บ่มีหม้องหา
หนูฉลาดได้กันคนหน้าปังเนี่ยหนูสิเข้ามา
ซุมื้อนี้
ทั้งห้องทั้งหนู
เป็นปลาเป็นปูเป็นหยังก็หายากอยู่เพราะว่า เขาเจ้าหาขาย
โอ้
ไปว่าทันเพิ่น มีหอดไตหอยแล้วครับซุมื้อนี้บ่แม่นแต่ไตปลา ไตหอยไตปูนะพ่อเนาะ
สวนซุแนว
แม่น
ยามคืนแหมเพิ่นมาลงน้ำแหมเพิ่นคือบ่ย้านแต่เราอยู่นี่เราก็ย้าน
อืม อืม
มันเป็นคนทางอื่นมา ลง
เขาเจ้าบ่ย้านหยังเดะ
งมหอยเนาะ
เขาเจ้าย้านแต่บ่ได้อันเดียว
เออแม่น
อันเลี้ยงเลี้ยงย่านนั่นย่านนี่เพิ่นบ่ย่านเพิ่นย่านถ้าบ่ได้อย่างเดียวถ้าปัญหาขายเสมอเนาะพ่อปอม
ปาด แม่น
ได้หอยก็ได้ขายได้ปูก็ได้ขาย ได้หยังก็ได้ขายเบิด เออ
ปลาคอน้อยสำนี่คือจังปิ้งแซ่บแต่ว่าจังได๋
มันหอมหอมมันมันดิ เบ็ดเอาออกละตัวหนึ่งมีเบ็ดตัวเดียว
หม้อนั้นดึงออก แก้มมันตายพอกัน มันกินเด็ก
เขาเจ้าก็ว่าดอกเขาเจ้ามาใส่เงี้ยเกียดเงี้ยหยังเจ้าสิได้ปนบ่บ่น่ะว่า
โอ้ยสมเหมือนเป็นตะมัน เดี๋ยวน้ำบกจังน้อยครับไปข้างขึ้นอยู่กองอยู่ข้าด้วย
แม่น
เอากินดิไปใส่แล้วยามกันขึ้นให้มันโสดยังมา เอาเชือกขี้ขามไปหัน เห็นปะ นอนยามข้างขึ้นเลย
บ่มาได้กันนึกไปแล้วคือแจ้งอย่างเดียวเด้อ
จะแจ้งเรา เขาบ่ขายก็หรอปลาเขาเอามาเห็ดกินเนี่ย
อาจารย์ว่ามันนั่น เหลือหลายแล้วว่า บักแก่ให้พอดีดิ
ปลาหนังหนูนะ
แต่อย่าให้มัน
เอ้า
หนังหนาดีตัว มันจะตัว
แซ่บ
มันบ่แม่นหนูตัวน้อยดิ
งามเลย
ฝักตอนนี้ไงหนังนี่โอ้ยอุญเลยเนาะ
แล้วหัวหน้านี่ฝักตัวนี้อย่าฝักตัวหน่อย
เออ
หนังหนูแซ่บแซ่บ
ฝักตัวน้อยบ่เห็นผัก
มันมันเลย
บ่เห็นผักกันหญ้าบ่เห็นว่าที่หนูมันบ่
ถ้าแพ้เข้าไป มันถึงเด้อถ้าปาดหนังเข้าไปใต้หนังมันเนี่ยเป็นมันนี่ไม่ต้องเป็นตอนขาวๆหนังคือยังไงครับ
คือสามสัน
คือหมูสามชั้น
เจ้าก็บ่ได้สวดแก้วดอกมื้อคืนนี่ แต่มันนั่งไปลำใดคือเก่าติ หนูตัวนั้นบ่บ่บ่หลุดบ่พลาดเด้อบัด
ลังแกเบิดสภาพเลยเนาะ
โอ้
ดังมันปากไงอะ เจ้ามันปากน้อย
จะนอนถ่ายอยู่เฮียนกำไรใหญ่อยู่เนาะ
<laughs>
เห็นบ่ขันเฮาไปให้ตะเกีย โอ้ดังขึ้นมาเสร็จลังเหรอ
เออ
หากระดูกวัตถุดูก
โอ้ เจ้าเล่นขาบ่วงนี่บาด ดูแสบกันเนี่ยนี่ก็ได้
แก้วตัวตลกเนาะ
แกแกบวกไปบ่ได้
<laughs> คำไปหยอกหนูเด้บอกแก้วตัวตลกเด้
มันเห็นอยู่เมื่อคืนนี่มันมีปัญญาเอาได้หรอก มันยันหนูกัดมัน
แต่ใจแกทำเก่าเด้
บ่ให้เขาถ่วงบ้านห่วงได้โดดตามลงโลดว่าเนาะ
แต่ แต่แก้วแจแจงบ่ไหวเด้แต่ว่า สไตล์แกทำเก่าเด้
เห็นหัวเห็นแต่ตาตาแดงๆเนาะเอ้า
ที่บังปากแล้วในกันหนูได้ว่า บ่มีกันสุดจักเหลี่ยมเนาะนั่นน่ะ
มันจะสิถึงหนูกัดแล้วบัดนี้
อ้อ
<laughs> ไปคาบทางหางหนูสิสวบดังแดง <laughs> มันคมอย่างในแก้วเนาะ
ลอยไปเนาะเห็นหอเห็นเครื่องโตเนาะ น้ำบ่ลึกเนาะ เห็นแต่น้ำเห็นแต่น้ำหลุดๆเอ้าแม่นอิหยังนั่นแม่นปลาแม่นน้ำคือเป็นจั่งซี้วะ
ยอด หนักเลย เนี่ย ปลาคอใหญ่
ก็ว่าอยู่ขึ้นนี่ เขาไปเจ็บไปมาแล้วก็เลยว่าไม่เข้ามาทางปีกับเจ้าเนาะว่า
โอ้
ทางมันกวนน่ายากบ่ล่ะ
หมาก็ขึ้นมันใส่ดังนี่พ่อมันถึก
เฮ้ยปอมเฮ้ยปอม
มันถึกกินหนูทางไหนมันตึ๊บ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 สอนมันหมกล่างมันไป
บักเจ้าพ่อหนูมันนะพ่อมันข้าบ่วงเนาะโอ้
กันหนูแลนนี่บักกันจะบักลังไปนี่มันถือกินหนูมันไหลเลยดิ
ที่แรก
โอ้ลังแห้งนี่
ที่แรกว่าแม่นบ่แม่นว่าหนูคาบ่วงเห็นแต่ตัวหนูก็จับขึ้นบ่วงมันคาหนูบัด กล่องสิเบิด มันติด
เจ้ามาก็กักแดดแต่น้ำ เออมันเอาจีรถมาไหนวะ ลังหนังก่อนนะเอียดเนาะ
อ่าฮะ
เอาครับพี่น้องมันนี่ก็ได้
อืม
โอ้หนูหัวมองซื้อเด้อครับอย่าถือตัวปลอดภัย กันทุกผู้ทุกคนนะครับ มันก็ต่างคนต่างหากิน พอติดไม่มือเขาก็มาน้ำกัน ถือว่าเอี่ยมยังกัน ตัวนี้ก็ท่านได้มาได้ไอ้แน่น ครับพอท่านได้มาได้เด้อครับ ก็ สำหรับวันนี้ที่ทำมาจากเขาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ